สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Splinterlands ครับ อยู่กับช่อง JOHN9INCH นะครับผม วันนี้นะจะมาอัปเดตสาระสำคัญ AMA นะ Ask Me Anything กับทาง Founder ของเกม Splinterlands นะครับ ฉบับวันที่ 10 กันยายน 2564 นะครับผมก็สรุปนี้ทำโดยคุณbrybro27นะ เป็นผู้เล่นในเกมเหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณเขามากๆเลยนะ ที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ทั้งตัว YouTube คลิปนะก็ตัวสรุปนี้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนขี้เกียจฟังนะไม่เป็นไรนะ ฟังคลิปผมสั้นๆนะแล้วก็อัปเดตข่าวสารตามกันทันแน่นอนโอเค เรามาดูกันเลยนะ ในส่วนที่เพื่อนๆอยากรู้นะ Chaos Legion Pack นะครับผมก็ตาม plan นะกันยายนนี้ต้องมาแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะนะครับผมใช้ว่าอาจจะนะเลื่อนไปเป็นตุลาคมนะครับสำหรับส่วน Pre-sale นะ รูปแบบการซื้อเหมือนเดิมนะ Stake SPS เมื่อได้ SPS จะได้ Voucher นะครับผมเอา Voucher นี้บวกกับเงินในเกมนะ ไม่ว่าจะเป็นเครดิตหรือ DEC นะครับผมเพื่อไปซื้อนะ แต่ในนี้นะผมเห็นเขาเขียน SPS นะเพื่อนๆแต่ว่าเท่าที่ผมฟังมานะ ผมหาไม่เจอนะว่าท่อนไหนที่เขาบอกว่าใช้ SPS ซื้อได้นะครับผมก็ถ้าผมตกหล่นในส่วนไหนหรือเพื่อนๆฟังได้ยินนะก็ยังไงมาแจ้งบอกกันด้วยนะครับผมโอเคนะส่วนราคานะเพื่อนๆที่เคยบอกว่าน่าอยู่ที่ 2 ดอลนะครับแนวโน้มนะไม่ได้อยู่ที่ 2 ดอลนะครับผมน่าจะแพงกว่านั้นแน่นอนนะในส่วนของจำนวนนะครับผม Untamed นะมี 1.5 ล้านแพ็คนะ Chaos เนี่ยมีมากกว่าแน่นอนนะแต่จำนวนเท่าไหร่ยังไม่ออกมาเหมือนกันนะครับผมในส่วนของ Collective Power นะครับต่อใบนะจะได้น้อยกว่าตัว Untamed และ Edition เก่าๆนะครับ DEC นะผมก็แนวโน้มนะถ้าเพื่อนๆสังเกตเวลาเราเล่นเนี่ย เมื่อเราติด Leaderboard เหมือนติด top 10 ของแต่ละลีกอะเพื่อนๆเราจะได้รางวัลพิเศษอย่างเช่นเนี่ยที่ 1 ของ Diamond อะจะได้ 100,000 DEC ใช่ไหมแล้วก็ไปจนถึงที่เท่าไหร่เนี่ย40เนี่ยได้ 10,000 DEC เป็นโบนัสขวัญถุงอะก็ได้ว่าเป็นเงินที่เยอะมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เก่งแล้วก็แบบติด top 10 อะไรเงี้ยก็คือจะได้เงิน DEC เมื่อจบซีซั่นเพิ่มมากขึ้นนะเรียกว่าเป็นรางวัลที่เยี่ยมมากๆเลยนะจูงใจให้เราแบบติด top ของ rank นั้นนะครับผมก็แนวโน้มนะในอนาคตอาจจะลดรางวัลในส่วนนี้ลงนะ SPS นะก็กำลังพัฒนาเรื่อยๆนะที่ว่าจะหา use case หรือว่า เอามันมาทำอะไรได้บ้างนะ เพราะตอนนี้ทำได้อย่างเดียวเลยก็คือเอาไป stake เพื่อรอ voucher ซื้อ Pre-sale Chaos League เนาะแค่นั้นเลยมันเลยยังรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับผมก็เขากำลังพัฒนาแบบว่ามันจะเอาไปทำอะไรได้บ้างเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะในส่วนของอัปเดตนะก็เกมมีปัญหาเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ lag เซิร์ฟค้างบ่อยนู่นนั่นนี่อะไรก็ยังไงอดทนนะทีมงานเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผม Season Reward นะเพื่อนๆก็ตอนนี้นะ confirm แล้วแน่นอนนะครับผมซีซั่นนี้จะเป็น ซีซั่นแรกนะที่เริ่มใช้เมื่อเราจบซีซั่นนี้นะที่ลีกไหนเราได้รางวัลของลีกนั้นนะอย่างเช่นผมเคยไปถึงแบบสมมุติแบบโหดจัดเลยนะไปถึงแชมเปี้ยนได้ประมาณ200กล่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าถ้าอยู่ผม ตอนวันที่จบอะไพ่ผมเช่ามาหมดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยผมตกมาอยู่แค่โกผมได้30กล่องเนี่ยถ้าเมื่อก่อนเราก็จะได้200สูงสุดใช่ไหมแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนแล้วนะจะได้ตามที่เราจบจริงๆนะผมจบโกผมก็จะได้แค่30กล่องของโกนะครับผมตัว cooldown การ์ดนะที่บอกว่าปกติเวลาเราไพ่คนอื่นเอาไปเล่นหรือไปเช่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะติด cooldown อยู่7วันนะแล้วก็มีแนวโน้มจะลดเป็น24ชั่วโมงนะครับยังไม่ใช้นะตอนนี้ไม่รู้จะอัปเดตเมื่อไหร่นะตั้งตารอต่อไปนะครับผมบอทนะเพื่อนๆก็ มุมมองเดิมนะ dev ไม่ได้มองว่าบอทมีปัญหาอะไรกับเกมมากมายขนาดนั้นนะครับผมก็ ตัวเกมก็เติบโตไปเรื่อยๆบอทก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมเติบโตไปเรื่อยๆนะเขามองว่าบอทมันยังไม่ได้มีปัญหากับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นจริงๆเพราะมุมมองเขาก็คือเหมือนกับว่าบอทมันก็คือเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่ fix มาแล้วอ่ะผู้เล่นที่เราเล่นเองเรามีโอกาสที่จะประยุกต์ปรับแปลงแล้วก็สามารถเอาชนะบอทได้นะส่วนตัวก็เขายังไม่ได้มองว่ามันเป็นภัยนะแต่ถ้าอีกหน่อยแนวโน้มบอทเนี่ยมันทำให้ผู้เล่นที่เป็นคนเล่นจริงๆอ่ะได้รับความเดือดร้อนนะก็อาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะ Reward card นะเพื่อนๆมาแน่นอนนะวันจันทร์นี้นะเราจะเลิกได้เกลือกันแล้วนะแต่เวลากี่โมงยังไงยังไม่ชัวร์นะครับผมแต่วันจันทร์เนี้ย พอแล้วเราจะ ขายเครื่องฟอกไตกันแล้วนะเตรียมไปซื้อการ์ดกันเลยทีเดียวนะเพื่อนโอเคนะ ในส่วนของอนาคตนะครับผมการต่อสู้นะจะมี Modern กับ Wild Format นะครับคือจะมี pattern 2แบบอะง่ายๆคือเหมือนให้ผู้เล่น เริ่มใหม่อะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะก็คือ Modern อะจะมีเฉพาะตัว Untamed กับ Chaos ที่สามารถเอาไปเล่นได้ส่วน Wild Format ก็คือใช้ไพ่ของทุก Edition เล่นได้นะครับผม โอเค Digicoin นะเป็นอีเวนต์ออนไลน์นะเพื่อนที่เหมือนเราเข้าไปฟังมีอัปเดตข่าวสารนู่นนั่นนี่แล้วก็มี ข่าววงในหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบการแจกของฟรีนะถ้าเพื่อนคนไหนว่างนะก็กดคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับผมแล้วก็ลองไปลงทะเบียนอ่านรายละเอียดดูนะครับผมเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจนะเป็นอีเวนท์ที่ดีมากๆนะผม แต่เวลาเนี่ยมันอาจจะดึกหน่อยนะตี 2ตี 3บ้านเราอะไรเงี้ยถ้าใครสายนอนดึกก็ได้เปรียบนะครับผมลองเข้าไปนะเผื่อมีโอกาสได้ของแจกฟรีอะไรเงี้ยนะโอเคนะเพื่อนๆสำหรับ reward ชุดใหม่นะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะ จินเรโนวานะครับผม monster epic นะ mana 7เนี่ยโอ้โห damage 2เป็น magic เลือด6มี strengthen นะบวกเลือดให้ทีมโอ้โหโกงอ่ะผมว่าแล้วก็อีกตัวนะฮาร์ล็อกนะครับผมเป็น legendary monster นะโหแทงสุดโหดเลยอ่ะมี shield นะมีเกราะมีเลือดมี damage โอ้โหเรียกว่าครบครันเลยอ่ะแทบจะแบบเอามาแทน Chain Golem ได้เลยนะเนี่ยผมว่าโกงมากๆเลยโอ้โหดโหดโหด นี่แหละก็จบแล้วนะเพื่อนสำหรับตัว AMA สาระสำคัญนะครับผมของวันที่ 10 เดือนกันยายนนะผมอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะเพราะว่ามันมีฉบับที่เพิ่มเติมมานะครับผมของตัว Splinterlands นะเมื่อ 2 วันก่อนนะก็คือเป็นพูดถึง Reward Card Set ใหม่นะครับก็จำนวนนะเพื่อนๆ Common น่ะจะมีทั้งหมด 8 ล้าน Rare มี 2 ล้านใบ Epic มี 8 แสน Legendary มี 2 แสนนะครับผมแล้วก็ Collective Power นะก็ตามนี้เลยนะก็คือการ์ด1ใบอ่ะมันจะให้ Collective Power อ่ะน้อยกว่า Edition เก่าๆนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเป็น Legendary ปกติมันจะได้ใบละพันมั้งอันนี้ลดเหลือแค่500เองเท่ากับครึ่งหนึ่งของเมื่อก่อนนี้เคยได้อะใช่ปกติเมื่อก่อนมันได้ 50,000เนี่ยอันนี้มันเหลือแค่ 12,500 เองน้อยจังโอเคนะในส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะเพื่อนๆมันเปลี่ยนไปแล้วนะเมื่อก่อนอ่ะโอกาสที่จะได้ potion 33% นะ DEC 33% Reward Card เนี่ย 50% นะแล้วก็ตัว 1% น่ะที่จะได้ตัวแพ็กฟรีอ่ะซึ่งตอนนี้แพ็กมันหมดใช่ไหมเราก็เลยจะได้เป็น 2,000 DEC มาแทนนะครับผมก็ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะเป็น Reward Card อะมีโอกาสได้ไพ่ 50% นะ DEC 25% Potion 25% เท่ากับเรามีโอกาสที่จะได้ไพ่อะเยอะมากขึ้นมากๆเลยนะในส่วนของ 1% ที่จะได้ตัวแพ็กฟรีนะก็ถ้าเกิดว่า ตัว Chaos Pack เข้ามาในเกมแล้วนะ 1%เนี้ยก็จะกลับมานะ ก็คือเวลาเราเปิดกล่องเรามีโอกาสที่จะได้ตัว Chaos Pack ฟรีๆนะครับผมเรียกได้ว่าเยี่ยมมากๆเลยนะ ในส่วนของ monster ที่เข้ามาใหม่นะ เพื่อนๆจะมี skill เพิ่มอยู่ 4 skill นะตอนนี้ผมก็ตัวแรกนะ Amplify นะ จะทำให้ตัวความสามารถของพวก skill เนี้ยมี Magic Reflect อะสะท้อนเวทนะ Return Fire นะ สะท้อนธนูนะ แล้วก็ทอนนะ ที่เป็นหนามสะท้อนนะครับผม เพิ่มอะ damage อีกหนึ่งก็คือเหมือนทำให้พวกความสามารถของการสะท้อนอะมันรุนแรงขึ้นนะครับผม Force Field นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเกราะที่ทำให้เมื่อพลังโจมตีที่มากกว่า 5 โจมตีอ่ะมันจะเหลือแค่1เรียกว่าโกงมากเลยนะสมมติว่าแบบเจอ monster แบบตีโหดจัด damage 10อะไรเงี้ย เข้าแค่1นะเรียกได้ว่าโห damage หายไปเยอะมากๆเลยนะ Camouflage นะเพื่อนๆ monster ตัวเนี้ยจะไม่มีทางโดนตีเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแรกนะไม่น่าจะเป็น monster แบบสายซุ่มอ่ะผมว่าไม่รู้ยังไงว่า monster ตัวที่มีความสามารถนี้มันจะเป็นยังไงนะแต่หลักๆก็คือถ้าเราไปวางเขาข้างหลังอ่ะยังไงก็ตามจะไม่มีใครตีเขาได้เลยนะเพื่อนๆยกเว้นมันมาย้ายมาอยู่ตำแหน่งแรกนะครับผมถ้าอ่านตามความสามารถของอันนี้นะ Dead Blow นะเพื่อนๆ damage คูณ2นะครับผมถ้าเกิดว่า monster ของอีกฝั่งอ่ะ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเอามาแก้ทางพวกตัวโหดจัดที่เหลือตัวสุดท้ายเช่นคอนลามะอะไรเงี้ยเพื่อนที่เขาติด last stand แล้วนะ Dead Blow ก็จะช่วยทำให้ความสามารถในการโจมตีของทีมเราอ่ะมันคูณ 2 ไปอีกนะก็ต้องรอดูนะว่า monster ตัวไหนที่จะมีความสามารถของพวกนี้บ้างนะครับผมก็ตัวอย่างนี้มีเพิ่มเติมนะ Lava Launcher นะเพื่อนๆอาจจะได้เห็นกันแล้วนะแล้วก็จินโอชานัสนะเพื่อนๆเรียกได้ว่าโหดนะสำหรับ monster เซตใหม่นี้นะครับผมจับตารอกันเลยนะจะต้องเป็น edition ที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับเพื่อนๆโอเคนะในส่วนของอัปเดตอาทิตย์นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายเป็นพิเศษเลยนะก็เหมือนเดิมนะผมจะจบคลิปด้วยการเปิดกล่อง quest ร่วมกันนะครับผมในส่วนของ potion นะเพื่อนๆ quest potion ที่หลายๆคนตั้งคำถามว่าเขาจะกลับมาซื้อด้วยเครดิตได้ไหมนะแนวโน้มคือไม่ได้เลยนะใช้ DC ซื้ออย่างเดียวและแนวโน้มในอนาคตเนี่ยอาจจะออกด้วยซ้ำนะเพราะว่ามุมมอง ของ dev เขาตอนนี้ที่มีต่อ Quest Potion มันไม่ดีอ่ะตอนนี้เขารู้สึกว่ามันทำให้แบบผู้เล่นไม่ค่อยกระเตื้องที่อยากจะขึ้นไปลีกที่สูงขึ้นน่ะเพราะว่าอยู่ข้างล่างก็ได้เราซื้อ Quest Potion เสี่ยงดวงเพิ่มอะไรเงี้ยแนวโน้มจะเอาออกนะครับผมส่วนจะ ยังไงผมไม่แน่ใจรายละเอียดเหมือนกันนะครับผมโอเคนะก็วันนี้จบเพียงเท่านี้เนาะก็รางวัลก็อย่างที่เห็นนะหลังจากวันจันทร์นี้ เราจะเลิกได้เกลือกันแล้วนะเพื่อนๆตั้งตารอไพ่ edition ใหม่กันเลยนะโอเคนะครับผมวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะก็ขอให้เป็นวันดีๆของเพื่อนเหมือนเดิมนะเปิดได้กล่องดีๆเปิดได้รางวัลดีๆกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาช่อง JOHN9INCH เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะถ้าพอจะมีสาระบ้างก็ฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนๆนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดสาระจากช่อง JOHN9INCH วันนี้ผมลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ